ถ้าพร้อมแบบนี้นะครับ ไปรับชมนะครับ ที วี ซี Mondahmin
สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่อนโยนจริงใจเพลิน สามสิบ วินาทีก็แค่แป๊บเดียว เพราะเราอยากให้ทุกคนกลั้วปากครบ สามสิบ วินาที Mondahmin คาวาอี้น้ำยาบ้วนปากสูตรอ่อนโยนไม่แสบปาก ฟันขาวสะอาด ลดคราบพลัคและแบคทีเรีย ที่มามินกันเลยนะและอย่าลืมส่งฉลากมาลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นกับเรานะครับ และขอแนะนำสูตรเช้าและสูตรก่อนนอน โอกุจิกุจุกุจุ Mondahmin
เอาละครับ และขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ ZeeNuNew โอ้โห
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาในชุดฮากามะเลย น่ารักมากๆจาก
ใช่ครับ
ที วี ซี เมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่ารณรงค์ในการบ้วนปาก
โอ้
สามสิบ วิแฟนๆบอกเสียใจอยากจะได้สัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ วิ อาจจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้ใช่ไหมฮะ จากภาพแล้วเมื่อกี้วิดีโอคือน่ารักมากๆ เป็นโฆษณา ที วี ซี ที่เราได้เห็นที่ร่วมงานกับทาง Mondahmin ด้วย
ครับ
ก่อนอื่นเลยครับ ทักทายแฟนๆก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ
สวัสดีโซนๆทุกคนแล้วก็ผู้บริหาร
สวัสดี ผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยครับ
นี
เอ่มอะไรนะ
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
คอนนิจิวะ
เออ
อาริกาโตโกไซมัส
อย่าเพิ่งไปคุณอย่าเพิ่งไปสิเขาให้ทักทายก่อนอย่าเพิ่งรีบลาเออก่อน